สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ เอ่อข้อคิดจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ครับ วันนี้จะได้นำ เรื่องที่ว่า จำเป็นที่เราจะต้องทำตามกุรอาน และทำตามหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ การทำตามอัลกุรอานเนี่ย นะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ อัลกุรอานสอนสิ่งใด เราก็ทำตามนบีมาอธิบายกุรอาน แล้วก็นบีทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น นะครับ ในเรื่องของบทบัญญัติศาสนา บทบัญญัติของศาสนาคืออะไร นะก็คือ เช่นการละหมาด การถือศีลอดในรอมฎอนการจ่ายซะกาตการทำฮัจญี นะนี่เป็นเรื่องบทบัญญัติของศาสนา เรื่องบทบัญญัติของศาสนาต้องทำตามกิตาบุลลอฮ์และกะซุนนะห์ คือทำตามกุรอานและทำตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เออ อ่ะถ้าเราจะไป ละหมาดไม่เหมือนนบีได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ถ้าเราจะไปทำฮัจญีไม่เหมือนนบีได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เราจะไปถือศีลอดไม่เหมือนนบีได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ นะครับเออเพราะว่านบีกล่าวว่า ซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซอลลีนี่นบีกล่าวกับซอฮาบะห์ กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนกับพวกท่านทั้งหลายเห็นฉันละหมาด นะนบีบอกอย่างนั้น พอเรื่องของการทำฮัจญีนบีก็กล่าวว่าคูซูอันนีมานาสิกะกุม พวกท่านทั้งหลายจงเอาแบบอย่างการทำฮัจญีนะไปจากฉัน ก็หมายความว่าฉันทำยังไงก็ให้ทำอย่างนั้น นี่คือบทบัญญัติ บทบัญญัติต้องตามอัลลอฮ์ตามนบีทุกเรื่อง อ่าเราจะไปทำทำตามสิ่งอื่นไม่ได้ แม้แต่ความเห็นของ ความเห็นของอุลามะ ความเห็นของนักปราชญ์ นะถ้าหากว่า ความเห็นของนักปราชญ์เนี่ยมันจะไปย้อนแย้งไปค้านกับกิตาบุลลอฮ์และกับซุนนะห์เราก็ตามไม่ได้ด้วย เราจะต้องเอา อัลกุรอานและหะดีษหรือซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยเป็นหลัก นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า อิตตะบิอูมาอุนซิลาอิลัยกุมมิรร็อบบิกุม นะครับอันนี้ในซูเราะห์อันอารอฟ พวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตาม สิ่งที่ได้ถูกประทานมายังพวกท่านจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกท่าน ก็คืออัลกุรอาน อัลกุรอานถูกประทานลงมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่นี่มีคำสั่งในอายะนี้บอกว่าให้ดำเนินตามให้ปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลกุรอาน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือการดำเนินตามอัลกุรอาน แน่ นะครับอืมนบีก็บอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงอ่านกุรอานและพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามอัลกุรอาน นะ เออ อ่านกุรอาน นะศึกษาอัลกุรอาน และก็เอาอัลกุรอานไปปฏิบัติตาม นะกุรอานบอก ให้ถือศีลอด กุรอานบอกให้ละหมาดกุรอานบอกให้ถือให้ออกซะกาตกุรอานบอกให้ ถือให้ประกอบพิธีฮัจญีกุรอานบอกให้ซอดะกอฮ์กุรอานบอกให้บริจาค อย่างนี้เราก็ดำเนินชีวิตเนี่ยตามอัลกุรอาน นี่ นะครับ แล้วก็การ การทำตามกุรอานถือเป็นวาญิบ เป็นความจำเป็น นะที่มุสลิมนี่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูหะดีษบ้าง นะ หะดีษของท่านนบีเนี่ย หะดีษเนี่ยก็เช่นเดียวกันหะดีษซอฮีฮ์นะครับ ก็เช่นเดียวกันหมายความว่าเป็นวาญิบเช่นเดียวกันที่เราจะต้องปฏิบัติตาม เราจะละเลยไม่ได้ นะที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติของศาสนา อืม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่า วะมาอาตากุมุรรอซูลูฟะคุซูฮูวะมานะฮากุมอันฮูฟันตะฮู อ่าก็แปลว่าสิ่งใดที่รอซูลได้นำมาอย่างพวกท่านทั้งหลาย นะพวกท่านทั้งหลายก็จงยึดถือปฏิบัติ เอามาปฏิบัติ นะและสิ่งใดที่รอซูลได้ห้ามพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายก็จง หยุดยั้งเสียอย่าปฏิบัติ นะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าการการทำตามนบี นะการทำตามนบีรอซูลนั้นถือว่าเป็นความจำเป็น นะ อะไรที่รอซูลสอนนำมาปฏิบัติอะไรที่รอซูลห้ามเราปลีกตัวออกห่าง นะครับ เออเราจะไปบอกว่าเออ เราไม่ทำ นะนบีทำอย่างนี้เราไม่ทำ บางคนนะไปพูดเล่นๆเอาจนเสียหาย อย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจกับไอ้พวกซุนนะห์ <laughs> ว่าอย่างนั้นไอ้พวกซุนนะห์นี่เชื่อไม่ได้เออ เออคนตามซุนนะห์นบีน่ะเชื่อไม่ได้แล้วจะไปเชื่อใครได้ล่ะครับ อ่าอันนี้ต้องต้องระวัง ต้องระวังคำพูดด้วยครับ จะว่าคนคนหนึ่งหรือว่าจะว่าคนกลุ่มหนึ่งแต่ ถ้าท่านจะว่าท่านก็รับผิดชอบตรงนั้นไป แต่ถ้าท่านจะกล่าวหาซุนนะห์นบีนี่ไม่ได้ครับ โอ้มันโดนไหลเด้งมากเลย อ๋อมันจะไม่ได้โดนอย่างเดียวอย่างกับอิบนุอับบาสบอกเลยครับ มันจะโดนฮิญารอตุมมินัสสมาบางทีอาจจะหินจากบนฟ้าน่ะลงมาบาลอจากบนฟ้าจากอัลลอฮ์เนี่ยจะลงมายังพวกเขา อ่าที่เขาไป ไปพูดเป็นเชิงเย้ยหยันซุนนะห์ของท่านนบี เออเย้ยหยันซุนนะห์นบีเนี่ย อ่าบางทีบอกว่าโอ้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกซุนนะห์นี่ห้ามเข้าที่นี่ มาไม่ได้ สอนก็ไม่ได้สุเราก็ไม่ให้เข้าอันน่ะว่าอย่างนั้น เอา เอาละท่านก็ไปรับผิดชอบตรงนั้นน่ะ นะครับแต่ว่าซุนนะห์ของท่านนบี แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเราจะต้อง ให้เกียรติและก็จะต้องปฏิบัติตามและก็ถือเป็นวาญิบที่จะต้องปฏิบัติตามด้วย นะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่านจะไปดูตำราเล่มไหนก็แล้วแต่ นะ จะไปดูในตำราตัฟซีร ในในหนังสือตัฟซีรในหนังสือฮะดีษ หรือแม้แต่ในหนังสือฟิกในเล่มไหนก็แล้วแต่ เขาจะบอกเลยนะในอุซูลุลฟิกอะไรทำนองนี้นะเขาจะบอกเลยว่าการทำตาม แบบอย่างของท่านนบีสุนนะห์นบีถือเป็นวาญิบเป็นความจำเป็น นะครับ อ่า เอาเราไปอ่านดูหะดีษอีกบทหนึ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกในมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดนบีบอกว่าอะลัยกุมบิซุนนะตี วะซุนนะตินคุลาฟาอัรรอชิดีนอันมะฮดียีนตะมัสสกูบิฮา นี่นบีกล่าวอย่างนั้น ว่าจำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องปฏิบัติตาม ซุนนะห์แบบฉบับของฉัน แบบอย่างของฉัน และจำเป็นที่ท่านจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของคุลาฟาอัรรอชิดีน นะผู้ที่เด็ดผู้ที่อยู่บนทางนำ ที่ถูกต้อง ใครครับคุลาฟาอัรรอชิดีน นั่นก็คือท่านอบูบักร ท่านอุมัร ท่านอุสมานท่านอาลี ถามว่าทำไมนบีจึงได้รับรองไว้ ว่าให้ ว่าคุลาฟาอัรรอชิดีนเนี่ย รับรองว่าจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามหลังจากปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบี เพราะว่าอันเนื่องจากว่า ท่านเหล่านี้นะครับ ท่านเป็นผู้ที่ให้เกียรติ กับสุนนะของท่านนบีอย่างอย่างที่สุด และท่านก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับนบี รู้ทุกอย่าง ในเรื่องบทบัญญัติของศาสนาที่ถูกประทานมายังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามแนวทางของคนเหล่านี้ด้วย นอกจากเราจะต้องตามสุนนะนบีแล้วยังจะต้องตาม คุลาฟาอัรรอชิดีนด้วย แนวทางของท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลี และนบีบอกว่าตามัสสกูบิฮาจงยึดมั่นต่อมัน ให้ยึดมั่นต่อสุนนะนบียึดมั่นต่อสุนนะแบบอย่างของ คุลาฟาอัรรอชิดีนนั่นก็คือท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลี นะครับนี่มันเป็นอย่างนั้น นะครับ อ่า อ่าทีนี้ถ้าหากว่า อ่าเราบอกว่า อืม ถ้ามีคนสัก คนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งบอกว่า ฉันจะไม่เอาหะดีษแหละ ไม่เอาหะดีษจะเอากุรอานอย่างเดียว ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับ ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ครับ ที่ว่าไม่ได้ในที่นี้ นั่นก็คือว่า หะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะจะมาขยายความอัลกุรอานจะมาอธิบายอัลกุรอาน นะ ตัวอย่างเช่น กุรอานบอกให้ กุรอานบอกให้ละหมาด ถูกต้องไหม วะอากิมิสซอลา กุรอานบอกให้ละหมาด ให้ดำรงละหมาดแต่กุรอานไม่ได้บอกวิธีละหมาดไว้ และวิธีละหมาดเอาเราเอามาจากไหนเราเอามาจากท่านนบีสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ เออ แล้วก็กุรอานบอกให้ถือศีลอดแต่ก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้ หะดีษของท่านนบีมาขยายความ นี่ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ แล้วก็อัลกุรอานอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าวะอันซันนาอิลัยกัซซิกรอลิตุบัยยินะลินนาซิมานุซซิละอิลัยฮิม อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับเออ เราเราได้ประทานอัซซิกรอยะนีอัลกุรอาน เราได้ประทานกุรอานแก่ท่านมุฮัมมัด นะเพื่อท่านจะได้มาอธิบายกับมนุษย์ถึงสิ่งที่ถูกประทานมายังพวกเขา เห็นไหม นี่นี่แสดงว่าซุนนะห์นบีเนี่ยมาอธิบายกุรอาน ซุนนะห์นบีมาอธิบายกุรอาน เหมือนอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้ว นะครับว่ากุรอานบอกให้ละหมาดแต่ไม่ได้บอกวิธีละหมาดไว้ เวลาเวลาไหนเวลาไหนเวลา ก็ไม่ได้บอกไว้ เริ่มจากไหนจบแค่ไหนไม่ได้บอกนบีมาบอกมาอธิบาย เพราะงั้นนบีจึงมีหน้าที่มาชี้แจงกุรอานมาอธิบายกุรอาน เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งจะบอกว่าฉันเอากุรอานอย่างเดียวฉันไม่เอาหะดีษแหละไม่เอาซุนนะห์แหละไม่ได้ นะครับ ท่านครับบางคนก็บอกว่าที่บอกว่าไม่เอาเนี่ย เขาก็ไปอ้างว่า หะดีษเนี่ยบางทีก็ซอฮีฮ์บางทีก็ไม่ซอฮีฮ์ ไม่ถูกต้อง มันมีรายงานที่ถูกต้องก็มีรายงานที่ไม่ถูกต้องก็มี ท่านครับ ท่าน ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ไอรายงานเนี่ยเขามีการ มีการตรวจสอบสถานภาพของหะดีษอยู่แล้ว นักวิชาการเขาคัดสรรกันมาเป็นที่เรียบร้อย นะว่าบทไหนซอฮีฮ์บทไหนไม่ซอฮีฮ์ นะนะครับบทไหนดออีฟ ที่ยึดดัน อ่อนหลักฐานมากๆที่เอามาเป็นหลักฐานไม่ได้อะไรกันเขาก็จัดไว้เป็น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 หมวด ของเขาอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของเราก็คือว่าไปเอาคำสอนที่ซอฮีฮ์ที่ถูกต้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มานะ แล้วก็ปฏิบัติตาม นั่นคือหน้าที่เรา นะครับถ้าบอกว่า เอ่อเพราะว่าไม่เอานี่กุรอานไม่ได้ เนี่ยนะครับ เอากุรอานอย่างเดียวไม่เอาหะดีษไม่ได้ จะต้องเอาทั้งอัลกุรอานและก็ทั้งหะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงจะเป็นมุมินที่ถูกต้อง นะ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ในตัวบทของหะดีษเนี่ยนะ แม้แต่ว่า เราจะ เอาสิ่งอื่นมานำหน้า ซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยยังไม่ได้เลย นะนบีไม่ยอมนะครับ ในตัวบทกุรอานก็บอกไว้ว่าไม่ให้ล้ำหน้า ไม่ให้ ล้ำหน้าอัลลอฮ์และรอซูล เอ นะครับ ถ้าไปอ่านในกุรอานนี่ในซูเราะห์อัลฮุจญะรอตเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจน ยาอัยยูฮัลลดีนาอามานู ลาตุกัดดิมูบัยนายะดัย บัยนะยะดิลลาฮิวะรอซูลิฮิ นะครับ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ล้ำหน้า อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ เห็นไหม แม้ว่าจะเอาสิ่งอื่นมาล้ำหน้า อัลลอฮ์คือกุรอาน มาล้ำหน้าหะดีษของท่านนบีก็ไม่ได้ แน่ และนับภาษาอะไรที่ที่จะบอกว่าเอากุรอานอย่างเดียวไม่เอาหะดีษ นะแม้ว่าจะ ล้ำหน้ากุรอานล้ำหน้าหะดีษยังห้ามเลยไม่ได้ แน่ อ่ะยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่น จะเอาคำพูดของนักวิชาการมาล้ำหน้า อัลลอฮ์และรอซูล ล้ำหน้ากุรอานล้ำหน้าหะดีษถามว่าได้ไหม ไม่ได้ ถูกต้องไหม นะ เพราะฉะนั้น บรรดานักวิชาการตัวอย่างเช่น ท่านอิหม่ามชาฟีอี ท่านรู้จักอิหม่ามชาฟีอีดีทุกคนรู้ว่าอิหม่ามชาฟีอีเป็นเป็นอุลามะ ระดับแนวหน้า เป็นคนอาเลม นะครับ อิหม่ามชาฟีอียังกล่าวว่า อิซาซอฮัลหะดีซุฟะฮุวะมัซฮะบี นี่อิหม่ามชาฟีอีบอกอย่างนั้น แปลว่าอะไรครับแปลว่าหะดีษบทใดซอฮีฮ์นั่นแหละคือมัซฮับฉัน แนวคิดแนวทางของฉันแบบนั้น นะเพราะงั้นอิหม่ามชาฟีอีนี่จะยึดมั่นถือมั่นอยู่กับหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เออแล้วก็หลายคนที่พูดนะครับ อ่าอย่างกับอบูฮานีฟะห์อบูฮานีฟะห์หรืออิหม่ามฮานาฟีเนี่ย ท่านก็พูดไว้ว่าถ้าคำพูดของฉันเนี่ยนะ มันไปตรง ตรงกับกิตาบุลลอฮ์และกับซุนนะห์แล้วพวกท่านก็รับเอาไว้ คำพูดของฉันน่ะรับคำพูดของฉันเอาไว้ได้ เพราะว่ามันตรงกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ ถ้าคำพูดของฉันเนี่ย พวกท่านเห็นว่ามันไปขัดแย้งกับกิตาบุลลอฮ์และกับซุนนะห์แล้ว นะให้ให้โยนคำพูดของฉันเนี่ยออกนอกกำแพงไปเสีย นี่เขาระวังอย่างนั้นนะ ก็หมายความว่าไม่ต้องเอามาปฏิบัติ ถ้าคำพูด ของท่าน นะไปขัดกับกิตาบุลลอฮ์และกับซุนนะห์ของท่านนบีแล้วให้ทิ้งคำพูดของท่านเสียให้ไปยึดถือซุนนะห์ของท่านนบีกิตาบุลลอฮ์ก็ได้ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือบรรดานักวิชาการ ชั้นแนวหน้าที่เขาระมัดระวัง ตรงนี้นะครับด้วยเหตุดังกล่าวนี้ อัลลอฮ์จึงบอกว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าได้เอาอะไรมาล้ำหน้าอัลลอฮ์และรอซูล นะ ต้องเอากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์มานำชีวิต นั่นต้องใช้สำนวนอย่างนี้เลย อ้าวต้องนำชีวิตเราด้วยคัมภีร์ของอัลลอฮ์และก็ด้วยซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และชีวิตชีวิตเราจะประสบความสำเร็จ นะ ถ้าเราไม่เอา เราทิ้ง ทิ้งกิตาบุลลอฮ์ทิ้งซุนนะห์ของนบีเอาคำพูดของคนอื่นมาเป็นใหญ่มาเป็นตัวตั้ง ชีวิตเราจะไม่ประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ตรงนี้แหละเราจึงจะต้องมาระมัดระวัง ว่าเราจะต้องยึดมั่นถือมั่นอยู่กับคัมภีร์ของอัลลอฮ์ และก็ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างแท้จริงนั่นแหละชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และก็จะได้รับการรับรองอามัลของเราอามัลอิบาดะห์ของเราที่ทำตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นั้นก็จะได้รับการรับรองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ครับสำหรับวันนี้ เวลาหมดครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าบิลลาฮิเตาฟีกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม